ทุกคนแกะกัน แกะมาแล้ว มาลุ้นมาลุ้นมาลุ้น อุ้ย มาทุกคนเราก็จะมาแกะกันเลยนะคะ มา ขอดูการ์ดก่อนนะ อุ้ยเอ๊ะตัวอะไรอ่ะทุกคนตัวเนี้ย อุ้ยน้องคนนี้ เราอยากได้น้องคนนี้นะคะ ตอนแรกอยากได้ตรงคนนี้คนนี้ แล้วก็คนนี้ คนนี้ คนนี้มาได้ไงลูก แต่ว่าไม่เป็นไรนะคะ มา แต่น้องก็น่ารักนะ มาดูตัวน้องกัน อุ้ยโหน้องแบบว่า โหน้องดูแบบเท่ๆดีนะทุกคนดู เท่ๆ มา แกะ อุ้ย เอ่อ เอ่อ ที่ฉีกน้องนะคะ มันเหมือนแบบ อุ้ยน้องมีเสื้อมาด้วย ทุกคน นี่เสื้อ ที่ฉีกน้องเขาเหมือนกระดาษเลยนะ คน อุ้ยน่ารัก น่ารักมากเลย อุ้ยน่ารักก็เสียงแหบเลย น่ารักมาก อุ้ยอันนี้คือตัวอะไรอ่ะทุกคนทำไมน้องน่ารักขนาดเนี้ย น่ารักมากเลยอ่ะ อุ้ย ทุกคน อดใจไม่ไหวแล้ว ต้องซื้ออีกตัวดีไหม รักมาแต่งตัว อุ้ย น้องมีอะไรจิ๋วๆมาด้วยทุกคน ตอนแรกเห็นเป็นตัวจิ๋วอะแต่ไม่ใช่ตัวจิ๋ว มันคือไฟเหรอ ไฟให้น้องถือ มา ใส่หมวกให้น้องกัน รอแป๊บนึงนะ ใส่หมวกก่อน น่ารักมาก น่ารักมากเลย มาแกะตัวจิ๋วกัน ชับ นี่ตัวจิ๋ว เอ้ยนี่คือไม่ใช่ตัวจิ๋วดิ เป็นไฟเหรอ หลังจากที่เราแกะเสร็จเป็นไง น้องน่ารักไหม น้องนุ่มนิ่มมากเลยอ่ะ นี่ใครอยากได้ตัวนี้บ้าง แชร์มาหน่อยนะ น่ารักไหมคะ น้องแพรก็จะลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย ใครอยากให้เราทำคลิปแบบนี้อีกนะคะ คอมเมนต์มาเลยนะ